สวัสดีครับ อี คิว จากบ้านบล็อกเชนนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม เบสโกลบอล นะครับผมเป็นเกมที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆนี่เอง เมื่อวันที่ สิบ มกราที่ผ่านมานะครับ ผมก็ลองมาทดลองเล่นให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับผม โดยเบื้องต้นเลยนะครับ เกมค่อนข้างที่จะสนุกแล้วก็เล่นง่ายตามสไตล์มือถือมีให้โหลดทั้ง iOS และก็ Android นะครับ ตัวเกมนะครับ จัดว่าเล่นง่ายจริง เพราะว่าเราแค่กดคลิก quest นะครับ แล้วมันก็จะไปสำรวจ quest ได้เลยนะครับ หรือบางทีเราอาจจะมากดข้ามเลยก็ได้นะ แล้วเราก็รับ quest เลยนะครับ เมื่อเราเลเวลถึง เห็นไหมครับ พอเลเวลเราไม่ถึง เราก็กดรับไม่ได้ แต่พอเลเวลถึง สิบห้า ปุ๊บ เราก็กดรับได้นะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีนะครับ เล่น quest ตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะได้ประมาณ สามสิบเก้า หรือ สี่สิบ นี่แหละนะครับ ไม่นานนะครับ ไม่นานมาก อ่า เขาจะให้พอเราเล่นไปเรื่อยใช่ไหม มันก็จะมีอุปกรณ์สวมใส่ขึ้นมานะครับ ถ้าอุปกรณ์ไหนดีกว่า เราก็กดสวมใส่ได้เลย แต่ทีนี้ออฟจะตรงไม่ตรง เดี๋ยวเราต้องไปดูกันอีกทีนึงนะครับ อันนี้ผมเล่นแบบ พี ซี นะครับ ความชัด แบบ พี ซี จะ จะ จะสนุกกว่านะครับ การกด หนึ่ง สอง สาม เป็นการกดใช้ skill นะครับผม อ่า ผมเลือกเล่นอาชีพธนู มันมีทั้งหมด ห้า อาชีพ จะประกอบไปด้วยนะครับ Berserker เลยคือการโจมตีระยะใกล้มี defense ที่ค่อนข้างหนา สามารถที่จะโจมตีกลุ่มได้นะครับ ในระยะใกล้ Mage เป็นการโจมตีระยะไกลนะครับ ก็มีทั้งสองเพศด้วยนะ ทั้งชายและหญิงนะครับ เป็นการโจมตีที่ค่อนข้างแรงและเป็นกลุ่ม Ranger นะครับ เป็นการโจมตีระยะไกลกว่า Mage แล้วก็เป็นการใช้ skill ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เล็งในจุดตายของคู่ต่อสู้ หรือว่าการโจมตีที่หนักหน่วงนะครับผม ส่วนอัศวินนะครับ ก็เน้นแทงเน้นเรียกมอนมาที่เรานะครับ เลือดเยอะๆหนาๆนะครับ ส่วนพระเลยนะครับ จุดเด่นของมันก็คือฮิวให้เพื่อนๆ และก็ชุบชีวิตครับ มีเพศเดียวก็คือเพศหญิงเนาะ โอเค เรามาดูในตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับ การเก็บเลเวลของเกมนี้ อืมผมให้ค่อนข้างดีนะ ก็คือเราจะไม่สามารถกระโดดได้ต่อให้เรามีของดีชุดดีๆนะครับ เราก็ต้องเล่นไปตาม step ของเลเวลนะครับ วิธีการไปนะครับ เราปุ่มที่ผมใช้บ่อยๆเลยมีแค่สามปุ่ม ก็คือปุ่มรายวัน ปุ่มกระเป๋า แล้วก็ปุ่มขีดสามขีด ก็คือน่าจะเป็นตัว system นะครับ ที่บอกว่าอ่าเนี่ยเราจะจัดการอุปกรณ์ของเราทั้งหมดอะเราต้องจัดการในหน้านี้นะครับ รายวันคืออะไรเวลาเรากดคลิกเข้าไปอะครับ ถ้าเราจะเอาตัวไปเวลอ่ะ ผมมองแล้วมันค่อนข้างที่จะช้ากว่านะครับให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่สำรวจโลกอย่างเงี้ยครับมันจะเป็น quest รายวันเลยถ้าเพื่อนๆทำ quest รายวันครบนะครับเพื่อนๆก็จะได้กล่องหนึ่งร้อยยี่สิบในแต่ละวันนะครับผมอยากให้เพื่อนๆเข้ามาเล่นและเล่นให้ครบหนึ่งร้อยยี่สิบก่อนแต้มที่เก็บสะสมจะอยู่บริเวณด้านข้างของคำว่าไปอย่างเนาะ เกมตัวนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับมีหมวดภาษาไทยให้ค่อนข้างดูง่ายแล้วก็เล่นไม่ยากจนเกินไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ skill ของอะไรเราสามารถจะกดอ่านเองได้แล้วก็เรียนรู้ทักษะจากการสอนในสิบนาทีแรกไปก็ได้นะครับกิจวัตรประจำวันนะครับตัวนี้สำคัญสมมุติว่าเราทำ quest รายวันเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ต้องมาทำจุดจุดนี้ ให้ครบจะดีกว่านะครับอย่างเช่นอาอาจจะตั้งตัว ไปเลเวลเราสามารถที่จะกดไปยังได้เลยนี่แหละ ที่ดีของมันคือเลเวลเราไม่ถึงห้าสิบใช่ไหมเราก็ยังไปที่ทุ่งวินเมนไม่ได้นะครับเราต้องอยู่ที่ที่ล่าหิมะกัดก่อน เมื่อเราเลือกเป้าหมายเสร็จแล้วนะครับถ้าเรากดไปมันก็จะนำทางไปเลยเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้ามันมีคำว่า อาร์ อี ซี ข้างหน้าเป็นสีแดงๆอ่ะตรงจุดนั้นคือสามารถ พี วี พี ได้นะครับเพื่อนๆสามารถกด teleport อ่าแล้วมันไปยังจุดเป้าหมายได้เลยโดยที่ไม่ต้องเสียเวลานะครับอย่างเงี้ย มัน พี วี พี กันได้นะอยากให้ระวังนะครับผมแล้วถ้าเกิดเราไม่อยาก พี วี พี กับคนอื่นๆล่ะมันก็จะมี map ที่สามารถไปได้โดยที่ไม่ต้อง พี วี พี นะเป็น map level สี่สิบเหมือนกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรากลับไปดูเห็นไหมออกเทียนะครับเราก็เลือกอีกเหมือนเดิมว่าเราจะไปเล่นที่ตรงไหนแล้วเราก็กดนำทางไปนะครับอันนี้คือวิธีการเล่น แบบเก็บเลเวลทิ้งเอาไว้ auto นั่นแหละนะครับจะได้ ไม่ต้องไปเสียเวลา ให้กดตัว T ก็ได้อ่าตรงตรงนี้ก็คือจะเป็น map ที่ไม่โจมตีด้วยกันนะครับ โอเค ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการเลเวลเนาะเวลาเรากด exit ออกนะครับมันจะมีโหมด เอ ไอ ให้เราเข้าเล่นนะครับก็คือใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอ ไอ เราจะได้ทั้งหมด สิบ ชั่วโมงเนาะเมื่อเพื่อนๆพักจากการเล่นหรือพักจากการ auto แล้วครับเพื่อนๆสามารถปิดจอ สิบ ชั่วโมงเพื่อนๆเข้ามานะครับ อี เอ็กซ์ พี ของก็จะได้เหมือนกับที่เพื่อนๆ เอาตัวเข้าเล่นเนาะ อ่าแต่เลเวลไม่ได้เยอะหรอกผมบอกได้เลยว่า ว่าน้อยแต่ดีกว่าไม่เปิดครับกิจกรรมที่ได้เลเวลเยอะๆเลยนะครับจะอยู่ในนี่พวกนี้กิจกรรมรายวันอย่างเช่น อี เอ็กซ์ พี Guild อี เอ็กซ์ พี เดี่ยวอย่างเงี้ยได้เยอะมากอ่ะผมจะไปยังให้ดู แล้วก็ teleport อ่าอย่างเงี้ยครับ เราก็ปล่อยให้มัน auto ไปเลยนะครับเห็นไหมของก็ได้เยอะถูกไหมครับอ่า อี เอ็กซ์ พี ได้ตั้งแสนแปดเห็นไหม อ่าถ้าเราจะ boost อี เอ็กซ์ พี นะครับให้มาที่กระเป๋า มันจะมี อ่าเหล้า นี่ให้กินนะครับ เพื่อใช้รับ อี เอ็กซ์ พี จากการสังหาร ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะและซ้อนทับสูงสุดได้ถึง ยี่สิบห้า นะครับ ก็คือเอาเพื่อนๆมาปาร์ตี้ด้วยกันนะครับผม อย่างนี้กิจกรรมรายวันเราก็กดไปเรื่อยๆนะครับอ่าไปยังต่อนี่ มันก็จะพาเราไปยังเลเวลกิจกรรมนะครับ แล้วกดต่อสู้ไปเรื่อยๆ หาของไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ แบบนี้ เพื่อนๆเห็นไหมครับ มุมบนซ้ายบนนะครับ อี เอ็กซ์ พี ไป เจ็ดแสน แล้วนะครับ เลเวลขึ้นไวมาก เอาจริงๆ ถ้าไม่ซีเรียสมากนะกับการเลเวลนะครับ แล้วก็ไม่มีปาร์ตี้ที่เป็นประจำ ผมมองว่าแค่เล่นพวก อี เอ็กซ์ พี รายวันนะครับ ให้ครบ ผมก็ว่าได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะแล้ว แต่เพื่อนๆจะจริงจังกับเกมนี้นะครับ หลังจากที่ทดสอบเล่นในเซิร์ฟอ่ะเซิร์ฟสาม พอเซิร์ฟสี่เปิด เขาจะแจ้งใน Twitter ใน Facebook ใช่ไหม เพื่อนๆก็อาจจะไปเติมเงินแล้วก็เล่นจริงจังอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะเรื่องของการเติมเงินกันบ้าง แพ็ค เยอะมาก เยอะแบบเยอะสุดๆนะครับ ให้ไปที่ร้านค้านะครับ นี่คือแพ็คแบบเยอะแบบ อลังการอะแต่แพ็คที่ผมคิดว่า ถ้าเพื่อนๆที่เล่นจริงจังในระดับต้นนะ ก่อนที่ไปเป็นระดับแบบ full option นะ ให้เพื่อนๆคลิกคำว่ากิจกรรมครับ full full option นะ full option นะ พูดไว้ก่อน full option ก็คือเติมปุ๊บอย่างเงี้ย กดปุ๊บ ได้จนถึงเลเวลหกสิบอ่ะ เนี่ย มันก็จะ drop ของตามเลเวลนะครับ คำสั่งไหนคำสั่งปาตาน่าอย่างเงี้ยได้ถึงเลเวลหกสิบอ่ะหรือจะเรียกว่าระดับพรีเมียมนะครับ กับระดับ deluxe ก็ได้นะครับ ก็จะมีทั้งสองแบบเลยให้ซื้อนะ ซื้อได้ทั้งสองแบบนะครับ อันนี้คือระดับ full นะ แต่ถ้าเพื่อนๆแค่เล่นนะครับ เอาจริงจังระดับแบบกลางๆนะ สิ่งที่ผมอยากให้ไปซื้อนะครับ ก็คือการ์ดรายเดือนกับการ์ดวายุ การ์ดรายเดือนมันจะ drop เพชรนะครับ ขั้นต่ำ วันละร้อยนะครับ รับครั้งแรกก็จะได้เยอะหน่อยนะครับ รับวันละร้อยแต่ถ้าเพื่อนๆปลดวายุด้วยนะครับผม เพื่อนๆก็จะได้เป็นสองร้อยนี่ก็คือเพชรวายุนะครับ แถมถ้าปลดวายุเข้าไปอีกนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ buff ฉายารายเดือนเนาะ Attack บวกนะครับ การโจมตี monster ก็จะบวก อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับ อ่าโอเค ตรงนี้นะ แล้วก็ทุกๆเจ็ดวันนะครับ เพื่อนๆก็จะได้แพ็คพิเศษอีกหนึ่งแพ็คด้วยนะครับผม จะมีแค่สองแพ็คนี้ ใช้เงินทั้งหมด สิบสอง ดอลลาร์นะครับ ก็น่าจะเป็นเงินอยู่ที่ไม่เกินเดือนละ สี่ร้อย บาท อันนี้สำหรับผู้เล่นที่จริงจังนะ จริงจังแต่ยังไม่แบบ full นะ บัตรมหากาพย์นะครับคำสั่ง Dark Knight คำสั่งปาตาน่าแล้วก็คัมภีร์นักปราชญ์อันนี้คือแบบ full นะครับผม ถ้าไม่ full สายเติมเงินรายเดือนกับวายุแค่นี้ก็เพียงพอต่อการเล่นแล้วนะครับผม นี่ก็ด้วยนะโอ้โหดูสิกองทุนสำหรับการเติบโต ถ้าเลเวลถึงก็รับได้อีกนะครับอันนี้ก็เสริมเข้าไปในส่วนของ เติมเงินแล้วกันนะครับสามอันนี้สามแพ็คนี้นะครับ แต่ที่สำคัญเลยถ้าซื้อทั้งสามแพ็คไม่ได้เลือกสองแพ็คนี้ก็เยอะแล้วนะครับสิบเอ็ดดอลลาร์แต่ถ้ามีงบขึ้นมาอีกหน่อยนะครับก็เป็นยี่สิบดอลลาร์เพิ่มอีก เจ็ดจุดเก้า นะครับเป็นยี่สิบดอลลาร์อ่ะทีนี้ อ่าเรื่องของกระเป๋าว่า เริ่มต้นมามันจะมีหกสิบใช่ไหมครับถ้าเพื่อนๆเริ่มหงุดหงิดแล้วเพราะว่ามันจะมีจุดแดงๆให้รับเยอะครับให้เพื่อนๆมากดคลิกที่รูปกุญแจนะครับแล้วกดยืนยันใช้เงินในการปลดล็อกเท่านี้เองนะครับ อ่านี่สำหรับผู้เล่นมือใหม่ที่ไม่รู้นะ ที่ผมเห็นแล้วเป็นปัญหาเลยนะครับแล้วหากันไม่เจอก็นี่เลยกดนะครับผม อีกอันนึงนะครับสิ่งที่สำคัญเลยก็คือทุกอย่างในนี้เป็นการอัพเพิ่มตัว ดาบไขว้นะครับก็คือเพิ่มตัว power เราให้มันสูงขึ้นยิ่ง power เราสูงขึ้นเราจะทำอะไรได้เยอะขึ้นแล้วก็ตะลุยด่านแล้วก็หาของได้มากขึ้นนะครับรวมไปถึงการขุดแร่ด้วยนะครับถ้าถึงระดับหนึ่งเราจะสามารถไปขุดแร่ได้นะครับเรื่องของตัวละครนะครับมีฉายาอะไรก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไหนตรงไหนสำคัญบ้าง อันนี้ไม่ไม่น่าจะสำคัญเนาะเพื่อนๆก็สามารถติดตั้ง ทุกอย่างได้นะครับที่อยากจะติดตั้งเข้าไปเมื่อ เอช พี ถึงที่กำหนดนะครับมันจะกดใช้อัตโนมัติส่วนเซรั่มรูปเซเซรั่มเลือดอ่ะเป็นการเติมเข้าไปก่อนนะครับเมื่อเวลาเกิดการโจมตีมันสามารถจะเติมเลือดเราให้เร่งด่วนได้ตัวนี้เนาะไอ้ตัวนี้กดใช้มันจะนับวินะครับในการใช้แต่ตัวเนี้ยเติมเข้าไปเผื่อไว้เลยนะครับเมื่อหมดแล้วมันก็จะมานับวินะครับผม อ่าอุปกรณ์นะครับ อ่าโอเคเรื่องของอุปกรณ์ถ้าเราตีบวกในเรื่องของการเสริมแกร่งนะครับมันก็จะติดตัวเราไปเลยนะอย่างเช่นตรงนี้บวกสิบเก้าใช่ไหมมันไม่ได้บวกที่อาวุธนะครับมันบวกที่ตัวละครเรานะครับผม การฝังไอเทมนะครับเราก็เอาอ่าอัญมณีนะครับจากในกระเป๋าตังค์สามารถซื้อได้มาใส่ได้นะครับเป็นการเพิ่มเข้าไปเราสามารถจะถอดออกจากไอเทมได้ด้วยนะ การสกัดนะครับในส่วนนี้มันคือการเพิ่ม status นั่นเองนะครับอย่างเช่นธนูเราบวก INT ยี่สิบใช่ไหมถ้าเรามีธนูสำรองนะครับเราก็มากดที่รูปนี้ แล้วเราก็สามารถเพิ่มค่าของธนูตัวเนี้ยเลเวลสามสิบใส่เข้าไปในเลเวลสี่สิบได้นะครับมันก็จะเพิ่มเข้าไปในอัตโนมัติค่า power เราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะเราสามารถใส่จนหมดก็ได้นะอ่า เนี่ยครับใส่เข้าไปเมื่อเจออุปกรณ์ที่ดีกว่าเราก็ใส่เข้ามาครับเมื่อเรา ทำการใส่ผมแนะนำว่าให้เอาอุปกรณ์ที่มีในตัวใส่ให้หมด นะครับหลังจากที่เราใส่หมดแล้วอ่ะอุปกรณ์พวกนี้มันก็จะไม่ได้ใช้ใช่ไหมเราก็ไปที่กระเป๋าตังค์นะครับแล้วให้กดเลือกที่ ลูกเลือกด่วน อ่ะแล้วก็กดขายอัตโนมัติก็ได้นะครับมันจะได้ไม่เสียเวลาอย่างเงี้ย กดเลือกด่วนก็ได้ปุ๊บมันก็จะติ๊ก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 ให้อุปกรณ์ที่เรา อ่า ใช้ไปแล้วนะครับขายทั้งสามอย่างนี้ไปนะครับเพราะว่าผมเอาออฟใส่แล้วเราก็กดขายได้เลยเห็นไหม ช่องว่างเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ มีตรงไหนอีกที่สำคัญสำคัญ ทักษะนะครับเราก็สามารถที่จะอัพทั้งหมดได้ มันเพียงพอนะ ในการอัพนะครับตัวเพชรตัวเนี้ย อ่ามันค่อนข้างเยอะอยู่เราสามารถเพิ่มแบบเร่งด่วนก็ได้นะครับมันจะเป็นการอัพทุก skill เลยนะไม่ใช่ skill เดียวเนาะนี้เริ่มลึกแล้วนะครับเราอาจจะต้องไปฝึกไปปลดล็อกเพื่อปลดความสามารถของเรา เพิ่มเข้าไปนะครับเป็น skill เสริมพิเศษอย่างปลดการ heal อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับไม่ใช่ skill ทักษะในการโจมตีหรือ skill ที่ติดตัวมาเนาะ การอัพสัตว์เลี้ยงหรือพาหนะนะครับก็ช่วยในเรื่องของการเสริมสร้าง power ด้วยนะครับ อย่างเช่นตัวสัตว์เลี้ยงก็ช่วยในการโจมตีใช่ไหมพาหนะแค่มีติดตัวครับมันก็จะบวก attack หรือบวกการโจมตีให้กับผู้เล่นของเราด้วยนะสำหรับการเข้ากิลด์นะครับก็มีกิลด์คนไทยเยอะอยู่หาคำว่า ที เอส หรือว่าหากิลด์ภาษาไทยเลยก็ได้นะครับลองกดเข้าไปดู <laughs> มีกิลด์ไฟล์ด้วย <laughs> เอออันนี้น่าเข้านะครับในส่วนที่สำคัญอื่นๆผมไม่เห็นแล้วนะครับเอาเป็นว่าเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะกดเล่นได้แล้วแหละมุมมองนะครับมีทั้งหมด สอง ดี สาม ดี แล้วก็มุมมองแบบ auto นะครับเพื่อนๆชอบแบบไหนก็ลองดูส่วนส่วนตัวผมชอบแบบ สอง ดี นะครับมันเห็นได้ค่อนข้างกว้างดีเนาะ อ่านี้เพื่อนๆก็ลองดูเลยนะครับลองจัดดู มาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับมีโปรเติมแรกเติมอะไรเยอะแยะไปหมดครับมีการปลดล็อกอะไรเงี้ย เห็นไหมพอเลเวลผมปลดแล้วใช่ไหมครับผมกดข้าม skill หลักอ่า quest หลักปุ๊บผมก็ได้ quest หลักทันทีเลยปับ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 ดูดิแล้วก็ไปเลเวลสี่หกได้เลยนะครับพอเรากดข้าม quest ง่ายดีนะเอาจริงๆนะครับสนุกดีด้วยนะครับเกมแนวนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่นะครับแล้วพบกันใหม่ครับ อี คิว จากบ้านบล็อกเชนคนบ้านๆก็ทำได้ขอบคุณมากนะครับ